Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะครับเรามีMitsubishi Space Runner มานำเสนอกันครับคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอนนี้ค่อนข้างหาจะยากแล้วนะครับนะสภาพแบบนี้นะเป็นตัวประตูสไลด์ครับ นี่ครับแอบซิ่งนิดๆนะ ประตูเขาด้านหลังนี่คือจะมีฝั่งที่เป็นประตูสไลด์นะครับนะโคตรเฟี้ยวนะครับ คันนี้เป็นรถปี 95 นะครับเป็นรถมีทะเบียนนะ คู่มือยังอยู่ครบครับรายละเอียดนี่เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเครื่องยนต์นี่เป็น 4G93 ครับเครื่อง 1,800 cc นะครับนะก็แรงเอาเรื่องนะครับกับรถเล็กประมาณนี้นะครับเครื่องดีครับสนุกครับเป็นเกียร์ ธรรมดานะครับเข้านิ่มปกติครับห้องเครื่องนี่เก็บโล่งแล้วครับแห้งๆย้ายแบตไว้หลังเรียบร้อยแล้วครับ กองเพชรซิ่งครับของเหลวนี่ก็เพิ่งถ่ายมานะ รถใช้น้ำมันล้วนครับไม่เคยติดแก๊สครับ ปลายท่อนี่เป็นทรง JS ครับผม ภายในนี่ยังดูสวยนะครับ สะอาดสะอ้านครับไม่อับนะครับไม่มีชิ้นไหนแตกเบาะเดิมครับหลังสวยๆครับไม่มีขาด แผงประตูนี่ก็ยังสวยครับเบาะหลังนี่พับเรียบได้นะพับราบไปได้เลยครับขนของได้ชิวๆนะเซ็นทรัลล็อกนี่มีพร้อมครับ มองข้างนี่ปรับไฟฟ้าครับกระจกไฟฟ้านี่ใช้งานได้ทั้ง4บานนะครับ ระบบไฟในเครื่องนี่ระบบไฟในรถที่ติดครบนะครับเรือนไมล์ก็ขึ้นครบ เครื่องเสียงนี่เป็น JVC ครับฟังแก้เบื่อได้นะครับ book service นี่สมุดรับประกันนี่ยังอยู่ครบพวงมาลัยเดิมครับขับสบาย แอร์ใช้ได้ครับเย็นจนหนาวครับ หัวเกียร์ซิ่งครับยาวเป็นศอกนะ นี่ช่วงล่างก็ยังดีครับโอเคครับไม่แข็งมากนะเลี้ยวขวาสุดซ้ายสุดนี่ไม่ดังครับ โช้คเดิมนี้อัดน้ำมันมาแล้วครับหนึบๆครับ โหลดจัดทรงมาสวยๆครับกำลังดีนะล้อก็เป็น CE 28ครับ ออฟนี่คือลึกสุดตารางนะครับหน้า8หลัง9นะขอบ15ครับยางเป็น185ครับ55นะครับดึงแก้มสวยๆครับบอดี้นี่ก็ ยังสวยไม่ผุครับใต้ท้องยังสวยครับสีสภาพ 95% ครับเงาๆนี่ หน้าหลังเดิมครับไม่มีชนนะครับประตูนี่สไลด์ข้างได้ครับขึ้นลงสบายนะครับนี่ตรงประตูนี่โคตรเฟี้ยวเลยบอกเลยครับคันนี้ ลิ้นเป็นเวอร์เทคครับสวยๆ กันสาดแท้ตรงรุ่นครับ นี่ใครถูกใจยังไงก็ลองทักไปได้นะครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาท ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ มีเบอร์โทรในนั้นเรียบร้อยนะครับผมไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับเผื่อเจ้าของขายได้แล้วครับได้ไม่ต้องตามลบนะ ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ รถคันนี้อยู่รามคำแหง 88 นะครับ สนใจเข้าไปดูตัวจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับ ก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะไม่ต้องรีบโอนจองอะไรนะครับ ไปดูตัวจริงก่อนครับถ้าจะเป็นของเราก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะครับบางครั้ง โอนไปก่อนนี่ไปดูตัวจริงนี่ไม่ตรงรูปก็มีนะครับนะก็อันนี้ก็พูดตามตรงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของรถนะครับอันนี้คือมาชี้เป้ากันสำหรับใครที่กำลังหารถเก่าอยู่ครับแล้วก็เล่นอยู่นะเผื่อ ตรงรุ่นกับที่กำลังหาอยู่ครับนะได้ไม่ต้องไปตามหาที่อื่นนะครับผมก็จะรวม มาไว้ให้ที่นี่นะครับหรือว่าใครอยากจะได้ รถแนวไหนอยู่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อเจอนี่ผมก็จะ รีบมาชี้เป้าให้นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ คือรถที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยก็คือจะเป็นรถที่พี่น้อง ตั้งใจจะขายเนี่ยแล้วก็ไปโพสต์ไว้ในกลุ่มตาม Facebook นะครับ ก็ผมก็นำมา นำเสนอทางช่องทาง YouTube อีกทีครับนะเพื่อกระจายข่าวกันไปครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่ครับ เอาว่าง่ายๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มของผมด้วยนะกลุ่มGarpor Variety Market เนี่ยใครมีรถจะขายก็ไปโพสต์ได้ครับมาโพสต์รูปลงรายละเอียดไว้หรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ผมก็จะทยอยเอามาลงให้ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะไปลงรายละเอียดไว้ให้ครบๆแล้วกันนะเพราะว่าบางคันนี่ลงไว้รายละเอียดไม่ครบนี่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะติดต่อเจ้าของไม่ได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ